สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บทเรียนของการเรียนรู้ Sourcetree นะครับบทเรียนนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ คำสั่ง pull นะครับ pull คืออะไร pull ก็คือการดึงไฟล์ลงมาจาก คลาวด์ของเรานะครับ ก็จากตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่า head เนี่ยอยู่ตรงคำสั่งนี้นะครับ อยู่ตรงmessage box ช่วงนี้นะฮะอยู่ตรง โค้ดช่วงนี้นะครับ แต่ว่าโค้ดช่วงนี้เราได้ทำการลบมันไปแล้วนะครับ เราต้องการที่จะดึงโค้ดเนี่ยลงมานะครับ จากในเครื่องของเรา นี่เดิมนะครับนี่ของเดิม เราต้องการที่จะดึงโค้ดนี้ลงมา เราก็คลิกที่บรรทัดที่เราต้องการนะครับ เราก็ pull นะครับ หรือการดาวน์โหลดมันลงมานะครับ เราต้องการดาวน์โหลดมาไว้ใน branch ไหนนะครับ เราก็เลือกที่นั้นอันนั้น เสร็จแล้วนะครับ เรียกว่าโค้ดตรงส่วนนี้นะครับ ได้ถูกดึงลงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็มาดู นี่ฮะ เราจะเห็นว่าโค้ดถูกลบไปตาม ที่เราบันทึกไว้ที่เรา commit ไว้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ